มาแล้วนะคะทุกคน ละครใหม่ช่อง เจ็ด ไปดูกันเลย สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มีละครใหม่ของทางช่อง เจ็ด มาแนะนำ เป็นคู่พระนางสุดฮอตที่โคจรมาพบกัน ถึงแม้ว่าจะเคยร่วมงานกัน แต่ไม่เคยคู่กัน ไปดูกันเลย เธอคือน้ำค้างใส เขาเป็นไฟ พร้อมแผดเผาทุกสิ่ง ยูโรยศวรรษโคจรมาพบกับมุกดานลินลักษณ์ในละครแนวโรแมนติกดราม่า ชื่อเรื่องไฟน้ำค้าง บทประพันธ์ของชลาลัย ร่วมด้วยบอสชนะกัน เบนสันติราช แก้มยานิสา แบมแบมณสมน ลิวภัทราพงษ์และไบร์ทณัฐพัฒน์ผลิตโดยมีเดียสตูดิโอ มุกดากับยูโรได้คู่กันแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่เคยร่วมงานกันมาบ้าง แต่ไม่เคยคู่กัน ไฟน้ำค้างเคยถูกสร้างมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทางช่อง ห้า มาเวอร์ชั่นนี้ทางช่อง เจ็ด ก็จัดเต็มนักแสดง และคู่พระนางที่หลายคนรอคอย แอบบอกนิดนึงนะคะว่าก่อนที่ช่อง เจ็ด จะเปิดโผเนี่ยเชื่อไหมว่าเรากำลังทำคลิปเดานางเอกคนต่อไปของยูโรเลย รอบนี้เดาแม่นด้วยนะ แต่ประเด็นคือยังไม่ทันลงคลิปเลยนะคะ เชื่อไหมว่าเราตัดคลิปเสร็จปุ๊บช่อง เจ็ด เปิดโผปั๊บยังไม่ทันลงให้แฟนๆมาร่วมแสดงความคิดเห็นเลย แต่ช่องเปิดโผเร็วก็ดีเหมือนกัน แฟนคลับอย่างเราจะได้ไม่ต้องรอลุ้นนาน ซึ่งคลิปนี้เราก็มาแนะนำละครใหม่ช่อง เจ็ด นะคะทุกคน ถ้าช่อง เจ็ด เนี่ยเปิดโผละครใหม่มาเพิ่ม เราก็ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบแน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย